สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อืม หน้าคือแหล่คือดำใช่ปะ มันก็หน้าดำปกติแหละ หน้าบ่เคยพ้อเครื่องสำอางเนาะ รอบบ่ายพี่น้อง เจอเจอกันอีก เทื่อหนึ่งรอบบ่าย ยี่สิบหกคนทุกคน <coughs> อีแบ้ ไปแม่ ไป <sighs> ความคิดเฮาคิดว่าสิลงมาฮอดแต่นี้พี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่พุ่นลงมาเลย ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วฮะ เจอเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบุญขอบคุณ ขอเบิกขอบใจ พี่ๆใจดี เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตาม คอยเบิ่ง คอยชม คอยซัพพอร์ตด้วยการบ่ข้ามโฆษณาแล้วก็เบิ่งจนจบคลิปเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่ชื่นชอบมื้อนี้ แกงอีแม่สอนม่วนคัก อุ๊ย ไปเกี่ยวข้าวเฮียงกันตินะ หึ ผัวข้าใครอย่าแตะนางว่าแนวนี้บ่ แอะ โอ้ยเนาะ แม่ ผัวข้าใครอย่าแตะบ่ โอ้ยหีเขี้ยวคักเนาะ ยามแลงมาผัวหวงผัว เอาลงผู้บ่าวน้อยลง ยืนยังก่อนเดี๋ยวนี้บ่ สุบ่เห็นบ่ข่าวสุกนั่น
เอาเทื่อหนึ่งสองสามโต อันนั้นก็ชวนกันมาหมดบ้าน
เข้ากันอยู่ดอกหม่องเอ้ยมึงนะกับบักอ้วน ขี่โคคือกัน มาเอาม่วงนี่ ครับ เอายื่นไปให้
ไปดีพี่น้องอ๋อ
บ้านนะ พายแม่อีมินนั่งว่าก็บักนั่นบ่ โอ้เสียงอุ่มๆนึกว่าอะไร ป้าตะพรเขาสิลงน้ำไปเลยทางนี้ มาคุมงานนี่ก่อน เดี๋ยวไปหาแม่กูก็แม่สปตออะไรได้โลใช่ป่ะหื แม่อุดมสมบูรณ์ไผอันนี้สู
โอ้แม่ช้อนเราไปแข่งเราไปแข่งตอแล้วเราก็ได้
เจ้ซ้อนวรรณภาไล ไปสวดมนต์มดได้เนาะใส่ผัวอีกเนาะ กระปู ไปหาอีแม่ก่อน นางอุดมสมบูรณ์ ล่างอีวานนี่สายล่าง อีวานนี่สาย อ้าว อ๋อ
กูอยู่ทางใหญ่
ยัง
ยามยามมื้อแลงแดดก็บ่ฮ้อนนั่น
อ๋อบัดยามมื้อเช้าเพราะว่าเที่ยวเข้าตะโฮม
คนยามแลงเพราะว่าคือเย็นสบายแท้แดดแห้ง
อีแม่สอน
โดย
หัวข้าใครจะแตะบ่
โดย
โอ้ย
เกี่ยวเด็ดกะก้าคือห่มมาปกนี่ได้
โอ
ป่าห้ญ้าหกๆกันเลี้ยวให้ไปกกเขา
โอ้ยนี่ค่อนขอกเด้อ
ไปยามมื้อเช้านะไปวีวี
ว้าสิตายข่าวแต่ห่ม <laughs>
เออทางไปซ้อนไปซ้อนก็บ่จะข้าม
อืม
ตอนเช้าเลี้ยวหากกเขาคือว่าเป็นไอ้เสือ
อืม
ก็คงได้ก็บ่แม่นแท้มีแต่หญ้าบ่แก้มใช่ไหม
มีแต่หญ้าไอ้ต้อยบ่
โดย
เออบ่มีเขา
เออ
บ่ต้องทำนี่บ่มีหญ้ามันบ่มีแต่เขาแม่นบ่
แม่น มาสร้างว่า
เมื่อหลังมึงโดนสะกดจิตเรียบร้อยบ่นี่
บ่ได้
หืม
ตั้งใจมาหาเพิ่น
อืมอยู่เป็นเนาะมึงนี่เนาะ บ่แม่นมึงย่านบ่ได้กินขนมบ่จัก
โอ้อยู่ให้เป็นเย็นให้พ่อนะ
อืม
ไอ้ลังเยี่ยมเป็นขยะครอบครัว
บ่
โอ้ถึกใจ
เพราะว่ามันสิคันเลยเด้
พออยากกินหรือเปล่า
เออ มันสิกินเลยเด้
โอ้ถึกใจเพิ่นได้อหั่นน่ะ
นมเด้มันสิคันเลย
อยากกินขนมหรืออยากกินเทียนวะ
อืม
จุดนักกับเพี้ยนนั่นแหละขนมก็บอกว่าได้
คันค่ะ มันสิบ่คัน
ขนมหอด
คันแห้ง
เลย ท่านผมมีบทเก่าพี่น้อง
โอ้
จะกี่เก่าใช้อย่างคือว่า เก่าใช้ก็บอกว่าใช่เก่าไม้ออก
<coughs> อย่าใส่ลายกำเลยเด้อ อย่ามันลงน้ำ อย่าวางลายกำหลาย
เออแต่ว่าห่าง
อืม
วางสามกับ
บัดบัดเข้ามานะให้ให้เข้าฮุบเอาบ่ยากดอก
แม่น
ว่างอันสองกรัมก็ได้ดอก
สามผ่อนสี่ผ่อนสมัครหนึ่ง
อืม มันสิลงน้ำหั่นติ
เดี๋ยวซึมเฮาลงมาจาก
มีแห้งบ่แม่สอน
ฮะ
มีแห้งบ่
โดยค่ะ
อืม
ลงมาทุกคนเนาะ
เสื้อกะแข้งแห้งกะลาย
อืม จักหลังมันทางใด
จัก
มันสิมาเอง
ผู้บ่าวน้อยสี่คนเด้อซ่า
ว่าน้อยสี่คนก็จะไปชนทางใดล่ะ
ป๋า
ป่า
อ้าว <laughs> อืม
ตอนที่เขา เกี่ยวใกล้เขาพอเป็นกำลังใจพอไม้อะไรใช่ไหม
อืม
ก็ยังบ่ดีใจได้เนาะแม่
โดย หากใครๆเดี๋ยวบ่ดีใจก็บอกมันบ่หัดบ่ให้จิตใจให้ไหน
อืม
หุ่มอยู่แล้ว
โดย
สี่คนนั้นได้สัก
อืม
มีคนเขาเกี่ยวอยู่ตรงนี้
บ่ตอนนั้นน่ะ
อืม
เจ้าคือบอนสนใจคน
บ่ชวนให้เขาก็เกี่ยวเฮียนเขาแล้วเขาแล้วเป็นกำลังใจเขาพอได้ไปมาได้
บ่สนจังใดอีแม่บ่ บ่สาเหตุอีแม่บ่สนนะยังบ่ทันเห็นหน้าเขา พอไปกินข้าวเท่านั้นแหละมีบักหนึ่งหล่อบ่แม่
โดย ตอนนั้นแม่เห็นแต่ตอนนั้นแล้วตอนไหนไปกินน้ำน่ะ
<laughs> อ้าวแม่นบ่
แม่ก็เลยคือรอจังหวะแม่สิเสิร์ฟนะ
<laughs>
ส่วนอีแม่
เออ
ก็เลยไปเสิร์ฟน้ำโดย
แนวนั้นบ่
คุณแม่สิเสิร์ฟน้ำบักหลาบักกินปรับนะ มันก็บ่ได้เกลียดแม่
อืม อืม
บักหลาเฮือนลูกบักหลาอยู่แซ่เป็นบุญแม่ไปเลยล่ะ
อืม
มันก็หัวยุบเลยนะ
อืม คันบ่วายเลยเนาะ
โดยท่านบอกว่า
อืม คันสู้ขนาด
โดย ท่านบอกว่าเขาผู้ชายงานกายปัดบเก้ากระซี่
แม่โจ
อะไรคือมีแมงมันอะไรแม่
มีอะไรได้เขาได้ลายได้
น่ะนะ
นั่ง
นี่ผู้
เจ๊
อุ้ยสองตัวสามตัว
เจ๊ตัวมันพอกินผมมันล่ะแม่มา
ขี้ข้านเก็บฮ้อน
เกี่ยวแรกพอได้กิน
บ่เก็บหัวมันดอก
อยู่อยู่ที่นั่นเนาะ
กลับมาคือเก่าบ่แม่กับผัวน่ะ
ที่เก่านั่นแหละบ่ได้คิดเสียของดอก
อืม
ที่เก่าเหมือนเดิม
ผัวแม่พายอย่าแตะซะบ่
ฮะ
ผัวแม่น่ะพายอย่าแตะซะบ่
ผัวแม่ได้หนอง
<laughs>
ไปมาตอกตอกตายทันที
<laughs> หวงผัว อืม อันนี้เนาะเขาเอิ้นว่าแรงหึงหวงน่ะเนาะ อืม หมั่นเอิกหมั่นใจเนาะ งามแฮง หลานสาวอีแม่น่ะจนอายเลยเดี๋ยวนี้นะ
เออ
อืม
อาหยาวะ
โอ้ยอายอ่ะ บ่ได้คิดว่าย่าสิเคี่ยวขนาดนี้
โอ้ยมันก็บอกพ่อเพื่อนนั่ง
<coughs> ฮ้อนก็อดเอาเด้อ บ่ได้มีห่มผักนะบัดนี้นะ น้ำเย็นอยู่ อ้าว รู้สึกว่าอีเอื้อยคือมันคือไปโดนทว่ารอบนี้วะ หึ เออ มันว่าบ่ เออ อย่าปงหลายกำเลยเด้อลูกหลา สองสามกำก็พอ อย่ามันลงขี้ตม อืม โอ้จีโน่เราบ่ได้ใส่ฮอดหมวกนะ แดดพัดแดดนิ่ง แดดบ่ได้ลม แดดบ่ได้ลมนะเพราะว่าได้เกี่ยวแต่หัวปีเด้ ปกตินะเราได้เกี่ยว เราเกี่ยวข้าวนั้นช่วงเดือนพฤศจิกพู้น พฤศจิกาจั่งสิได้เกี่ยวแต่ละปีนะ แล้วบัดนี้มันถูกช่วงอากาศหนาว ถูกช่วงลมตอนนั้น จั่งว่าเวลาหาบข้าวนะ หาบข้าวตั้งแต่อยู่ลุ่มพี้ หาบก็หาบทางขวางพอให้ลมพัดแหน่จั่งได้ไปไว หาบแล่นนะเจ้าเอ้ย พู้หาบจนฮอดพู้น เทิงเถียงพู้นแหละ มาไกลไกลนะ ลงนางลงนี่
เออ
เป็นได้ได้อีนางปู่มึงนะ หล่ออยู่คือบ่ถามหลานแน่
ฮะ บ่บ่อีนาง จะได้ปู่หล่ออยู่
<laughs>
ถ้าว่าถ้าว่าปู่บ่หล่อย่าสิเปลี่ยนคนใหม่
เออ
มันเป็นหล่อ
<laughs> สิเปลี่ยนคนใหม่อีกแล้ว บ่ได้เด้แม่
ให้ร้านหล่อน้ำผลแล้ว
แม่
ฮะ
ไปเปลี่ยนคนใหม่บ่ได้เด้อแม่เอ้ย
บ่ได้
อดกินขนมเด้อแม่
โดย
อืม
คุณตากับ
แม่ทางหลังอีแม่แม่ทางหลัง
โดย
ต้นหนึ่ง วางสองกำให้แล้วแม่ก็พอ
อือ
อืม
จะแห้งไว
จั่งแห้ง
อืมสองกรัมสามกรัม
<coughs> ใช่ละบ่าวหล่อๆนะไปใช่เลย
จาก
ใช่เลย ซุ่มหาก่อนเด้อ
เรา ลูกใครนะอีกผู้หนึ่งนะ
น่าหล่อนี่
ลูกผู้ใด อันผู้นั้นผู้ว่าเนาะ
ลูกผู้หนึ่งกะลูกไอ้แจ๊บ
ฮะ
ลูกไอ้แจ๊บ
เออลูกเชิบแก้วนี่ เออ ผู้หนึ่งเด้
ผู้หนึ่งกะ ร้านยายยน
นายเงิน
ร้านยายยน
เออยายยน
อ๋อ
เออ ลูกมันแม่บ่ลูกอีอีเฮิบอีเฮิบ
มาหูได้ทำบ่คอยหู
ลูกอีได้เจ๊เฮิบนั่นบ่ แม่นกูนั่ง อ่า
หมอ ป้าสิบ่หูปะกี้น้อย
เออเฉพาะมันจะมันบักบักละหล่อนั่นล่ะ
เอา
ร้านเขากินแต่เฉพาะจะงาม
ฮิ ว
คือมันก็งามหน้ามันก็งาม
แม่ข่อย แม่ข่อยได้เป้าไม้ใหม่อีกเลย
<laughs> ว่าแล้วว่าพื้นมันหล่อว่าเฉพาะมันจังหล่อว่ะ ไม่ได้แน่
มาอยู่น้ำแม่ใหญ่เด้อลูก
ปูยาเขาก็หล่อ
นะแม่
โดย
มาอยู่น้ำแม่ใหญ่มันจังม่วน
เออ
อีแม่เกี่ยวลายๆเด้อแม่ลูกอยากได้เฟือง
ร้ายหน่อยคันนี้
บ่ได้เฟืองแล้ว แม่น
ใส่ซองใส่ซ้ำจังแหง
หมายถึงตาลเอาเฟืองลายๆแน่
เอาลงต่ำๆบ่
อืม
กระพังหายลงต่ำเหมือนกันเลย
ก็บ่ได้ต่ำขนาดนั้นจนจำเหงาดอก
เออ
ก็ธรรมดาหั่นแหละ บ่แล้วเราบ่เห็นบ่ก็มีแต่ผัวเจ้าแล้วไปแก่เฟืองบ่เห็นบ่
เออไปแก่บ้านนั่นบ้านนี้บ่
<coughs> เบิ่งสิจับมัน อันเวียนไปหากันน่ะสุดตั้งใจเกี่ยวหน่อยเด้อ บ่แม่นมั่วสิมัวแต่โฆษณาอยู่หั่นเด้อ เนาะแม่ ปิงจับไผ
อ้าว เขาดีที่
โอ้ยจะมั่วแล้วโซ มันแปลปิงมาแต่ไส หน้าทงนี่บ่ได้เคยมีปิงเด้อสิบอก
แม่นเขาจะพบอลแค่จะเอาออกหอดมันมีเนาะ
มันสิสูญพันธุ์บ่แล้วแม่ปิงนะ
ฮะ
มันสิสูญพันธุ์บ่แล้ว
เออมันอยากดับมาเลย
<coughs>
ไปสอนตามน้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเหลือสิบไห่
เดี๋ยวได้
อืม ทางนั้นมันอาจสิบ่สุกคักปานใดแล้วว่าแม่ตัวเฮาดำตำลังนะ
ตัวใด
สองไห่ทางคุณเนาะ
อันไปป่าไหม
อืม
อันนี้มันยังเขียวอยู่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวไป
สิได้เกี่ยวตำลัง
หากันทิพย์ตัว
พุ่นละล้างพายุพุ่นแหละสิได้เกี่ยว
เออหาเกี่ยวพร้อมทั้งขากะ
ที่เจ็ดที่แปดพุ่นแหละ
หาเกี่ยวพร้อมทั้งเทียงนี่
มันค้างจะเบิดแล้ว
อะไรจัง บ่ ปัดชุ่มเทียงแค้นเทียงเกี่ยวมันก็พอดีแหละเนาะ อันนั้นเทียงมันก็เรียงไงเลย
สิเฮ็ดแนวใดวะนี่สิคนแนวใดแม่ หึ
ทางไทยกับผมนี่
อื้อ ทางรถก็บ่มี พี่น้องเราสิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามพี่น้อง
ก็จะเอารถไทยลง
อีแม่
โดย
อีหวานกับบักหลังมันเวียนไปหากันอีกแล้วแม่
แล้วแต่ แม่ก็บริวารที่ได้
<laughs> มาถ่ายคลิป <laughs> แม่มันเวียนไปหากันอีกแล้ว
จะหาปูใหม่แล้วบัดนี้
<laughs>
ลายเช้าก็หาปูใหม่